ครับท่านผู้ปกครองครับ ผมอาจารย์โอ๊คโอภาสโอภาสคเดชเพชรเกษมแปดหนึ่งหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมนะครับ ที่เขาสอบผ่านภาควิชาภาษาอังกฤษของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันชื่อนางสาววิรุณอยู่สบายค่ะ
ครับ
เคยมาติวกับอาจารย์เดือนกว่าๆค่ะก็
ครับ
รู้สึกรู้สึกว่าออกข้อสอบตรงตามที่อาจารย์ได้ติวไว้
อืม แล้วภาษาอังกฤษเขาจะออกหลักใหญ่ ๆ เลยมีกี่หัวข้อครับ การสอบภาษาอังกฤษของตม
มี มีประมาณสามถึงสี่หัวข้อด้วยกันค่ะมี
ครับ หัวข้อแรกอะไรครับ
มี conversation
ครับ
มี part listening
ครับ
มี reading
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายความรู้เกี่ยวกับตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
อ๋อ เป็นพวกคำศัพท์พื้นฐาน
ใช่ค่ะ
ของตมไป ทีนี้เอ่อน้องมาเรียนกับอาจารย์แล้วความรู้สึกที่อาจารย์ติวเนี่ย เอ่อ ดีกว่าเราอ่านหนังสือเองไหมครับ
ก็สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็ดีในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ อืม แล้วอาจารย์สอนเป็นอย่างไรครับ ตัวอาจารย์โอ๊คเนี่ย
ก็สอนค่อนข้างตรง
ครับ
ตรงกับเนื้อหาที่ออกสอบเลย
อืม ก็คือนำไปใช้ที่จริงเลย
ใช่
ครับ แล้วพอดีน้องถามในเพจมาเยอะเลยว่า เราจะทำไงให้วิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เก่งขึ้นคำถามสุดท้ายครับ
ก็อย่างแรกเลยนะคะคนไหนไม่มีพื้นฐานก็ฝึกฝึกพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อนปูก่อนเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยแล้วจากนั้นก็เราก็มาทบทวนความรู้อะไรต่างๆตามที่อาจารย์สอนฝึกทำข้อสอบบ่อยๆทุกเป็นประจำทุกวันแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ฝึก listening ฝึกฟังทุกวันค่ะ
อืม ครับ อย่างนี้ อย่างนี้ก็คือจะทำให้เราสอบผ่านภาควิชาอังกฤษของภาษาภาษาอังกฤษของตมรอบแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแน่นอน
ครับปีปีนี้สมัครกันเยอะเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
ยอดสมัครประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย สามร้อยกว่าบาทถ้าผิดก็ขอขออภัยด้วยค่ะ
อ๋อ ประมาณหนึ่งหมื่นสี่ประมาณตัวเลขกลมๆเนาะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วยอดผ่านประมาณกี่คน
สามพันสองร้อยเก้าสิบห้าคน
อ๋อ ในรอบแรกนะฮะ โอเคครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ